พระเจ้านะคะในค่ำคืนนี้นะคะ พี่น้องมีความสุขในการนมัสการไหมคะ พระเจ้าพูดว่าอะไรบ้างคะ พระเจ้าบอกกับพี่น้องในหัวใจว่าอะไรบ้างคะ แชร์ได้ไหมแบ่งปันให้ฟังได้ไหม <laughs> ฮาเลลูยา Sweet Jesus พระวิญญาณแสนหวานอเมนไหมคะในค่ำคืนนี้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะได้รับเกียรตินะคะที่จะ แบ่งปันพระวจนะคำนะคะในหนังสือนะคะ จะขอ ให้หัวเรื่องในค่ำคืนนี้นะคะในการแบ่งปันพระวจนะคำว่ายินดีต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องคะ ขอเอ่ยถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าพระองค์เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดบนแผ่นดินโลกนี้ต่อเราผู้เชื่ออาเมนไหมคะ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายในพระวจนะคำขออัญเชิญพระวจนะคำในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหกนะคะพระเยซูคริสต์นะคะ อ่าไม่ใช่ค่ะกลับไปก่อนค่ะ กลับไปก่อนค่ะหนังสือยอห์นค่ะหนังสือยอห์นบทที่สิบหก สิบสี่ข้อสิบหกนะคะให้เราอ่านพร้อมกันดีไหมคะพี่น้องคะหนึ่ง สอง สามเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป อาเมนฮาเลลูยา พระเยซูคริสต์ทรงตรัสถ้อยคำนี้ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เองอาเมนไหมคะนี่คือพระสัญญาตามที่พระองค์ทรงบอกไว้อาเมน เราจะทูลขอ พระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งนะคะคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป จะขอบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยผู้แสนอัศจรรย์เอเมน แสนอัศจรรย์ให้เราพูดพร้อมกันพระผู้ช่วยผู้แสนอัศจรรย์ อาเมนอาเมนนะคะพี่น้องอัศจรรย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราอย่างไรในชีวิตของเราแต่ละคนที่นี่อาเมนฮาเลลูยาไปพร้อมกันเลยค่ะ ประการแรกนะคะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอาเมนไหมคะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณของพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นบุคคลอาเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ทรงปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์สัมพันธ์กับเราทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์เป็นการส่วนตัวอาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ไปต่อเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเราอย่างไรบ้างคะประการแรกพูดพร้อมกันเลยค่ะพระองค์ทรงเป็นพระผู้ ทรงชี้นำหนทางกับเราอาเมน พระวิญญาณบริสุทธิ์ไกด์เราค่ะพี่น้องคะการที่พี่น้องมานั่งอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยอาเมนไหมคะฮาเลลูยาถ้าพระเจ้าไม่นำจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เป็นแน่ฮาเลลูยาอาเมน เราเชื่อในการทรงนำของพระองค์ไหมคะ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระองค์ ไปต่อนะคะ พระเจ้าทรงนำอย่างไรคะประการแรกพระองค์ทรงนำให้เรา กลับใจใหม่อาเมนไหมคะทิ้งความผิดบาปอย่างแรกเลยอย่างแรกเลย หนูอยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่หนูมีกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคำแบ่งปันในค่ำคืนนี้ก็คือไหลผ่านชีวิตของตัวข้าพเจ้าเองนะคะเป็นประสบการณ์ที่พระเจ้าทรง เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้า ในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าเป็นวัยรุ่นนะคะ ข้าพเจ้าก็ทำตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ ไม่ได้ สนใจเรื่องของพระเจ้าจริงจังนะคะต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก็เป็นคริสเตียนนะคะที่เป็นสมาชิกที่คริสตจักรนี้นะคะ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสกับข้าพเจ้าผ่านจากเพื่อนของข้าพเจ้า วันนั้นบอกกับพี่น้องเลยว่านั่งอยู่ใน ร้านอาหารมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำลังดื่มค่ะกำลังดื่มอยู่เลยค่ะสมัยวัยรุ่นนะคะพี่ๆวัยรุ่นนะคะเสร็จปั๊บนะคะ ไอ้เพื่อนที่นั่งข้างๆเนี่ยค่ะซึ่งก็ไม่ได้เป็นผู้เชื่อนะคะพี่น้องคะไม่ได้เป็นผู้เชื่อค่ะถามว่า ฟัดฟัด เป็นคริสเตียนอ่ะกินเหล้าได้ด้วยเหรอโอ้ โอ้โหพี่น้องที่รัก พี่น้องที่รักเหมือนฟ้าฝัดเปรี้ยงปึ้งมันโอ้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสผ่านเพื่อนคนนั้น มาบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสำนึกและเสียใจมาก เป็นเป็นคำพูดที่ธรรมดามากนะคะแต่ว่ารู้เลยว่าพระองค์ทรงชักนำให้ข้าพเจ้ากลับใจใหม่ละทิ้งความผิดบาปแล้วเดินอยู่ในความชอบธรรมและน้ำพระทัยพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียก ในหนังสือยอห์นบทที่สิบหกข้อแปดบอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งถึงเรื่องความผิดบาปความชอบธรรมและการพิพากษาวันนั้นพระองค์ทรงชักนำข้าพเจ้าให้กลับใจสำนึกความผิดบาปและรู้ว่าการทรงเรียกของพระองค์ในชีวิตของข้าพเจ้านั้นคืออะไรอาเมนไหมคะเมื่อรู้สึกว่าเรากำลังหลงทาง จะมีเสียงเล็กๆของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรืออาจจะเป็นเสียงดังก็ไม่ทราบนะคะแล้วแต่ในชีวิตของพี่น้องนะคะว่าพระองค์จะตรัสแบบดังมากหรือว่าแผ่วเบานะคะตามที่พี่น้อง กำลังสัมพันธ์กับพระองค์อยู่ตอนนั้นข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้นึกถึงเรื่องอะไรกำลังเฮฮาปาร์ตี้ พอเพื่อนพูดแบบนั้น ข้าพเจ้าสำนึกและเสียใจข้าพเจ้าคิดว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าทำนั้นไม่ถูกต้องและก็ไม่ได้สำแดงพระเยซูคริสต์เลยไม่ได้ทำตัวที่เป็นความสว่างหรือว่าเป็นความแตกต่างจากคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าวันนั้นกลับใจค่ะวันนั้นขอโทษพระเจ้าร้องไห้นะคะเสียใจกลับใจใหม่นะคะแล้วก็ไม่ได้ดำเนินอยู่ในหนทางที่เคยทำตามใจตัวเองแล้วอาเมนไหมคะ ประการแรกพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชักนำให้เรา กลับใจใหม่อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องเคยผ่านจุดนั้นไหมคะ <laughs> อาเมนฮาเลลูยาพระองค์ทรงแสนดีอ่ะพระองค์ทรงน่ารักอาเมนไหมคะเชื่อแน่ว่าทุกคนจะมีประสบการณ์แบบนั้นนะคะอาเมนไปต่อค่ะ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำอะไรคะพี่คะหัวเราะอะไรคะพี่มีความสุขใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะนะคะพระองค์ทรงนำให้เราเข้าสู่การรับใช้หลังจากนั้นนะคะพอพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสนะคะให้เรากลับใจใหม่นะคะ พระองค์มีพระประสงค์ค่ะพระองค์ทรงเรียกค่ะ พระองค์ทรงบอกกับฟัดว่า พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้ฟัดถวายตัวแล้วก็รับใช้พระเจ้า ในเรื่องของเสียงเพลงค่ะโอ้ยชอบมากเลย ชอบมากค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อซาฟัตนะคะชอบร้องเพลงมากค่ะนะคะพระเจ้าทรงทราบค่ะเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระองค์ทรงใส่ไว้ให้ตั้งแต่เด็กนะคะพระองค์ทรงนำค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้เข้าสู่การรับใช้อาเมนไหมคะหนังสือลูกาบทที่สี่ข้อหนึ่งบอกว่าไงคะเราอ่านด้วยกันหนึ่งสองสามพระเยซูทรงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกลับจากแม่น้ำจอร์แดนและพระวิญญาณทรงนำพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดารอาเมน พระเยซูทรงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนั้นนะคะเราให้สั้นลงนะคะที่แม่น้ำจอร์แดนนะคะยอห์นผู้ให้บัพติศมานะคะบัพติศมาพระเยซูคริสต์นะคะแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะสันฐานเหมือนนกพิราบ ลงมานะคะที่พระเยซูคริสต์เจ้านะคะแล้วก็มีเสียงก้องจากฟ้าสวรรค์ว่าอะไรคะท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากวันนั้นนะคะพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะปรากฏที่เดียวกันบนแผ่นดินโลกเพื่อให้สาวกทั้งปวงแล้วก็ผู้คนที่อยู่ที่นั่นนะคะได้มีความเชื่อในพระองค์ confirm ว่าคนนี้แหละคือบุคคลที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้อาเมนฮาเลลูยาเมื่อพระเจ้าทรงนำพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็ทรงนำชีวิตของท่านทั้งหลายแต่ละคนที่นี่เหมือนกันอาเมนไหมคะ มีความสุขไหมคะ รู้มีความสุขใช่ไหมคะที่รู้ว่าพระองค์ทรงนำชีวิตของเราอาเมนไหมคะฮาเลลูยาหนึ่งพระองค์ทรงนำให้ กลับใจใหม่สองพระองค์ทรงนำเข้าสู่การรับใช้ไม่ว่าท่านจะรับใช้เต็มเวลาที่คริสตจักรก็แล้วแต่หรือว่าท่านจะรับใช้ ในบทบาทหน้าที่ในหน้าที่การงานของท่านเป็นคุณหมอรับใช้พระเจ้าได้ไหมคะได้ไหม เป็นตำรวจรับใช้พระเจ้าได้ไหมคะเป็นวิศวะนักออกแบบรับใช้พระเจ้าได้ไหมคะเป็นแม่บ้านถูพื้นอย่างเงี้ยรับใช้พระเจ้าได้ไหมคะได้หมดเลยอาเมนไหมคะทุกๆอย่างคือการรับใช้ถ้าหากว่าเรามีเป้าประสงค์และเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกและทรงประทานของประทานให้กับเราอาเมนฮาเลลูยา ข้อแรกนำให้กลับใจใหม่ข้อสองนำเข้าสู่การรับใช้อาเมนฮาเลลูยาจะมีคำถามท้ายบทนะ <laughs> ข้อสามนะคะไปอย่างเร็วเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะและพระองค์ทรงนำให้สู่รับใช้แล้วยังไงคะพระองค์ทรงทิ้งเราเลยไหมคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะพระองค์ทรงดำเนินไปกับเราอาเมนไหมคะ และนำจนถึงความสำเร็จฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกค่ะอ่านด้วยพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จอาเมนจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาพูดพร้อมกันเริ่มต้นการดีหนึ่งสองสาม การดีอาเมนฮาเลลูยาสิ่งที่พระเจ้าทรงเริ่มต้นกับท่าน สิ่งที่พระเจ้าทรงบอกท่านทรงเปิดเผยสำแดงกับท่าน เป้าหมายพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่านของประทานต่างๆการเจิมที่พระเจ้าทรงเรียกท่านไว้การดีทุกอย่างที่พระเจ้าทรงให้ท่านไว้เชื่อไหมคะว่าจะสำเร็จจนถึงเส้นชัยท่านเชื่ออย่างนั้นไหมคะฮาเลลูยาวู้ฮู้ อาเมน ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แรงนะคะโดยพระวิญญาณของพระองค์พระองค์ทรงนำให้เรากลับใจใหม่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราตลอดเส้นทางการรับใช้และการดำเนินชีวิตต่างๆและพระองค์ทรงทรงยังดำเนินต่อไปให้เราถึงเส้นชัยของพระองค์อาเมนฮาเลลูยาวู้ฮู้ เราจะตื่นเต้นมาก พี่น้องตบมือตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> และมีความสุขด้วยฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขแห่งหัวใจของเราราชาแห่งดวงใจอาเมนฮาเลลูยาไปต่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและสองคืออะไรคะ นอกจากพระองค์ทรงนำเราแล้วไปสไลด์ต่อไปเลยค่ะอ่านพร้อมกัน พระผู้เปิดเผยสำแดงอาเมนฮาเลลูยาข้อสองนะคะพระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดงนะคะสิ่งที่เป็นของพระบิดาเจ้าและพระเยซูคริสต์ให้กับเราทุกคนพระวิญญาณแห่งความจริงจะสำแดงสิ่งต่างๆพระองค์ทรงเป็นสติปัญญาพระปัญญาของพระเจ้าจะเปิดเผยให้เรารู้ในสิ่งที่เราควรจะรู้จากพระองค์อาเมนไหมคะฮาเลลูยาพระผู้เปิดเผยสำแดงนะคะ Revealer นะคะ นะคะอ่านพร้อมกันนะคะหนังสือยอห์นนะคะบทที่สิบหกนะคะข้อสิบสามถึงสิบห้านะคะหนึ่ง สอง สาม เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลอาเมนเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพระการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์ทรงแจ้งแก่พวกท่านนั้นถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นพระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติคือพระเยซูคริสต์นะคะเพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรานั้นมาแจ้งแก่พวกท่านทุกสิ่งที่พระบิดานั้นมีทรงเป็นของเราเพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวว่าพระวิญญาณทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรานั้นมาแจ้งแก่พวกคุณนะคะอาเมนฮาเลลูยาพระเจ้าน่ารักไหมคะ พระเจ้าต้องการมีความสัมพันธ์กับเราพระองค์ต้องการสื่อสารกับเราพระองค์ต้องการพูดคุยกับเราพระองค์ต้องการตรัสกับลูกๆของพระองค์พระองค์ปรารถนาจะสำแดงแจ้งความจริงทั้งมวลให้กับเราทุกคนได้ทราบอาเมนฮาเลลูยาพระวิญญาณแห่งความจริงพระวิญญาณแห่งความรักรักเราด้วยนะคะจะเปิดเผยสำแดง วันนั้นที่ข้าพระองค์กลับใจใหม่ ข้าพระองค์ได้รับการสำแดงจากพระเจ้าถึงการทรงเรียกที่พระองค์ทรงประทานให้ นะคะขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ แล้ววันนั้นนะคะวันนั้นรู้สึกว่า พระองค์เจ้าค่ะ ลูกไม่ได้อ่ะพระองค์ ลูกไม่ไหวอ่ะพระองค์ลูกไม่โออ่ะลูกไม่พร้อมอ่ะพระองค์ จะดีเหรอคะ ใช่เหรอเนี่ยหนูเหรอพระองค์อยู่อย่างนี้ค่ะพี่น้องคะ รู้สึกตัวเองเยอะมากนะคะงองแงงเหลือเกินนะคะต่อหน้าพระองค์นะคะแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะผู้ที่ประทับอยู่กับเราทำไมคะไปข้อสามเลยค่ะ ฮาเลลูยาสไลด์ต่อไป พระองค์ทรงเป็นผู้พระผู้ปลอบประโลมหัวใจชีวิตของเราอาเมนฮาเลลูยา The Comforter has come. Holy Spirit it is Comforter นะคะพระผู้ปลอบประโลมหัวใจฮาเลลูยาเมื่อพระองค์ทรงนำให้เข้าสู่การรับใช้ พระองค์ทรงสำแดงพระประสงค์ของพระเจ้าและความจริงของพระองค์ แล้วเรารู้สึกว่าเราท้อใจค่ะ เรารู้สึกว่า ไม่ได้ไม่ไหว หนูไม่ไหว แต่พระเจ้าที่อยู่ในหนูไหว หนูไม่โอแต่พระเจ้าที่ที่อยู่ในหนูโอ หนูไม่ได้แต่พระเจ้าที่อยู่ในหนูได้เสมอ ฮาเลลูยาหนูไม่พร้อมแต่พระเจ้าที่อยู่ในหนูพร้อมเสมอฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระผู้ปลอบโยนหัวใจ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเล้าโลมใจ ขอบคุณพระเจ้า เมื่อวานที่ผ่านมาเรามีการ ไว้อาลัยที่คริสตจักรนะคะสูญเสีย นะคะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคริสตจักรเพราะว่าน้องที่ เรารักนะคะได้จากไป สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้เลยว่าคำพูดของผู้คนที่จะบอกกับ ครอบครัวผู้สูญเสียนั้นก็ไม่เพียงพอ แต่พี่น้องทราบไหมคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ จะเป็นผู้เล้าโลมหัวใจของเราเมื่อเราโศกเศร้า เมื่อเราท้อใจเมื่อเรารู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางใดแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามา ในวันที่เราอ่อนล้าที่สุดในวันที่เราอ่อนแอในวันที่เราพ่ายแพ้ที่สุดพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา พระองค์ทรงเป็นพระผู้ปลอบประโลมหัวใจ The Comforter ของเราอาเมนไหมคะพระองค์ทรงน่ารักมากอาเมนไหมคะ รักพระองค์ไหมคะ ฮาเลลูยาขอพี่น้องทางบ้านรักพระองค์ด้วยนะคะฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ปลอบประโลมหัวใจในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกว่าไงคะให้เราอ่านพร้อมกันดีไหมคะหนึ่ง สอง สาม แต่พระองค์ผู้ปลอบประโลมใจนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเราพระองค์นั้นจะสอนท่านทุกทั้งหลายทุกสิ่งและจะให้ท่านระลึกถึงทุกๆสิ่งที่เราได้กล่าวแก่ท่านไว้แล้วอาเมน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ปลอบประโลมหัวใจของเราอาเมนฮาเลลูยา พระองค์ทรงนำเรา พระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงกับเรา พระองค์ทรงปลอบประโลมเราอยู่กับเราสถิตอยู่ด้วยกับเราให้คำปรึกษาให้สติปัญญากับเราว่าเราต้องทำอย่างไรฮาเลลูยา นะคะขอบคุณพระเจ้านั่นคือพระองค์ เท่านั้นไม่พอเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอเราท้อแท้ พระองค์ช่วยเราอย่างไรอีกบ้างคะในสไลด์ต่อไปค่ะฮาเลลูยาหนูชอบข้อนี้มาก พระผู้อธิษฐานทูลขอแทนเราอาเมนไหมคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น intercessor ในชีวิตของเราอาเมนฮาเลลูยาในพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าไงคะในหนังสือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกค่ะหนึ่ง สอง สามในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเราในเมื่อเราอธิษฐานคร่ำครวญไม่เป็นคำ <laughs> นักอธิษฐานอินมากข้อนี้อินมากใช่เลยใช่เลยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในข้าพระองค์ช่วยข้าพระองค์อธิษฐานเมื่อยามอ่อนแรงใช่เลยอาเมนไหมคะ ฮาเลลูยา พี่น้องเคยประสบการณ์แบบนี้ไหมไม่รู้จะอธิษฐานอย่างไรพูดไม่ออกเลยอ่ะ ไม่รู้จะบอกคนข้างๆไม่รู้จะพูดอย่างไรกับใครดีไม่รู้จะอย่างไร เมื่อเราอ่อนแรง เมื่อรู้สึกว่าไปไม่ถูกเลยพระองค์เจ้าค่ะอย่างไรดีคะพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราทอมใจลงมา คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์ทรงคร่ำครวญทูลขอแทนเรายังไม่เป็นคำ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า Sweet Jesus Sweet Holy Spirit Amen Hallelujah พระเจ้าทรง อธิษฐาน แทนเรา ในยามที่เราอ่อนแรง และไม่เพียงแต่อย่างนั้นนะคะ ไปสไลด์ต่อไปค่ะอันนี้หนูชอบมากจริงๆพระองค์ทรงอยู่กับเราและประทับอยู่กับเราตลอดไปอาเมนไหมคะอ่านพร้อมกันค่ะพระผู้สถิตประทับอยู่กับเราตลอดไปอาเมน ขอใช้คำว่า friend เลยนะคะพระองค์ทรงเป็นสหายของเราค่ะ ใครล่ะคะที่อยู่เคียงข้างเรา closest friend เลยค่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดในพระวจนะคำบอกว่าพระองค์ทรงประทับอยู่กับท่านทั้งหลายทรงสถิตอยู่ภายในท่านทั้งหลายอาเมนไหมคะฮาเลลูยาหนังสือโรมบทที่แปดข้อสิบเอ็ดกล่าวว่า พร้อมกันค่ะถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพระองค์ทรงชุบให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้นจะทรงกระทำให้กายที่ต้องตายของท่านนั้นเป็นขึ้นมาใหม่ฮาเลลูยาโดยเดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายอาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องทราบไหมคะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงฟื้นขึ้นมาชนโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน พระองค์ทรงชุบพระคริสต์เนี่ยให้ขึ้นจากความตายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วเนี่ยนะคะฮาเลลูยาในวันอีสเตอร์ ฮาเลลูยา เมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นแล้วนะคะ พระองค์สัญญาว่าพระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาท่ามกลางเรา พี่น้องคะการที่เราได้เป็นเพื่อนกับพระองค์หรือว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ในภายในเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสมควรหรือคู่ควรนะคะ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณเราเป็นเนื้อหนังเนื้อหนังย่อมเปื่อยเน่า <laughs> อาเมนไหมคะและเหม็นมากเปื่อยเน่ามากบางครั้งหนูถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าคะ ทำไมพระองค์ถึง ถึงถึงทำขนาดนี้ทำไมถึงถึงยอมที่จะ อยู่ในในร่างกายที่ต้องเปื่อยเน่าเหม็นแล้วก็บางทีก็ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ไม่เหมาะที่จะให้พระองค์ทรงอยู่ด้วยเลยพระองค์เจ้าค่ะ ตอบสั้นๆคำเดียวว่ารักค่ะเพราะความรักจึงอดทนได้แต่ว่าอย่ากระนั้นเลยเราอย่าทำให้พระองค์ต้องทนอยู่กับชีวิตของเราเลยอาเมนไหมคะวันนี้เราทำความสะอาดชีวิตของเราใหม่อาเมนไหมคะให้พระวิญญาณผู้ทรงประทับอยู่ในภายในเราเนี่ยหอมสดชื่นสะอาดโอ้ยสะอาดมากเลยลูกวันนี้สะอาดมากเลยหอมมากเลยน่ากอดน่าฟัดเหวี่ยงมากเลยวันนี้โอ้โหอยากอยู่ใกล้ๆอาเมน เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับคนในครอบครัวเหมือนกับคนที่เรารักแต่ว่าเราไม่ใช่ว่า อยู่กับพระองค์แล้วโอ้พระองค์ทรงเป็นสหายของเราไม่ใช่นะคะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดแต่พระองค์ทรงถ่อมพระองค์เพื่อที่จะอยู่ด้วยกับเรานะคะเป็นพระคุณอย่างเหลือล้นนะคะที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะคะอาเมนไหมคะเราให้เกียรติพระองค์นะคะเรายกย่องพระองค์เทิดทูนพระองค์นะคะสุดหัวใจ เมื่อวานหนูได้มีโอกาสฟังคำเทศนาแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ ฟังพี่น้องที่ได้มาไว้อาลัยด้วยนะคะวันขอขออนุญาตเอ่ยเอ่ยเอ่ยนามท่านนะคะท่านอาจารย์สุชาตินะหนูชอบคำหนึ่งมาก คือพี่เรืองเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อของน้องผู้ผู้ที่สูญเสียนะคะอาจารย์สุชาติพูดขึ้นมาคำหนึ่งแล้วหนูรู้สึกว่าทัชมากอาจารย์สุชาติบอกว่า วันนี้ ผมอยากนั่งกับเขา ไม่ใช่ในฐานะของพี่แต่ว่าอยากอยู่เป็นเพื่อน ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ทรงปรารถนาที่จะอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆเรา ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทรงเป็นพระบิดานิรันดร์พระองค์ทรงเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่ชาย เป็นแฟนเป็นคนรักเป็นสหายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาอาเมนไหมคะอยากอยู่กับเราอยู่ใกล้ๆเราอยู่เป็นเพื่อนเราไม่ห่างเราไปไหนพระองค์สัญญาว่าเราจะไม่ละทิ้งท่านเลยอาเมนไหมคะ ฮาเลลูยาเราจะไม่ละทิ้งท่านเลย ขอบคุณพระเจ้านะคะ หนังสือหนึ่งโครินธ์นะคะบอกว่า หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหกท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณทรงสถิตอยู่ในท่านอาเมนไหมคะฮาเลลูยา พระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา อยู่ในเราขอบคุณพระเจ้า และประการสุดท้ายสุดท้ายในที่นี้นะคะ พระองค์ทรง มัดจำชีวิตของเราไว้อาเมน ปรบมือเลย <laughs> ปรบมือเลย พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะทรงมัดจำชีวิตของเราไว้ให้เราอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง หนึ่ง สอง สามและพระองค์ทรงประทับขอข้อพระคัมภีร์ขึ้นด้วยค่ะ หนึ่งสองสามและพระองค์ทรงประทับตราเราและพระวิญญาณ ไว้ได้ประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วยอาเมนข้อต่อไปค่ะเอเฟซัสบทที่หนึ่งนะคะข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านได้ฟังสัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและได้วางใจในพระองค์แล้วได้รับการผนึกตราไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา เป็นมัดจำของการรับมรดกของเราจนกว่าเราจะได้รับเป็นกรรมสิทธิ์ที่ได้ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยามัดจำมัดจำมัดจำคืออะไร พี่น้องเคย ซื้อของไหมคะยกตัวอย่างนะฮะซื้อของชอบมากชอบสินค้าชนิดนี้มาก บอกเขาว่า พี่คะ หนูมัดจำไว้ก่อนนะคะครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหนูมาเอาเคยไหมพี่เคยไหมมัดจำสิ่งของพี่น้องพี่น้องเคยขายของนะแล้วมีคนมัดจำพี่น้องบอกเลยว่าพี่คะ ตัวนี้หนูจอง เดี๋ยวหนูมาเอานะคะพี่อย่าให้ใครนะคะตัวนี้ของหนูค่ะพี่ แม่ค้าจะกล้าให้คนอื่นไหมคะ ไม่ค่ะเพราะเราจ่ายมัดจำแล้วอาเมนไหมคะ แจ้งความจำนงแล้วว่าตัวนี้หนูจองแล้วนะอันนี้ของหนูนะเดี๋ยวหนูมาเอาเหมือนกันในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณของพระเจ้าทำไมคะ มัดจำประทับตราชีวิตของเราไว้ว่าเราเป็นของพระองค์อาเมน และเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพระองค์ทรงเห็นตราผนึกที่อยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนที่นี่แล้วพระองค์รู้ว่าเราจะเป็นของพระองค์นิจนิรันดร์แล้วก็รับเราขึ้นไปอยู่กับพระองค์ตามพระสัญญาอาเมนไหมคะฮาเลลูยา พี่น้องดีใจไหมคะวันนี้ได้รับการสแตมป์นะคะเป็นลูกของพระเจ้าโดยโลหิตของไม้กางเขนเป็นมัดจำของพระองค์อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พี่น้องอยาก เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไหมคะ อาเมนไหมคะ ขอทบทวนสักหน่อยอ่ะ ไป อันนี้อันนี้อันนี้จบแค่ sermon นี้นะคะเอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอธิษฐานด้วยกันในช่วงท้ายนี้นะคะ สัญญาของพระบิดานะคะ ขอไป ในหน้าสุดท้ายเลยค่ะ อ่ะขอตรงนี้ก่อน ขอตรงนี้ก่อนอ่ะ ก่อนที่จะจบนะคะขอบอกตรงนี้ก่อนว่าข้อควรระวังแล้วก็รักษาชีวิตที่สัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ข้อควรระวังแล้วก็รักษาชีวิตที่สัมพันธ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะมีอะไรบ้างคะ ไปต่อนะคะ ไม่ใช่ The Promise ค่ะ ไปอีกค่ะไปอีกค่ะ ลัดไปตรงข้างหลังเลยนะคะโอเคโอเค โอเคโอเคค่ะ ขอตัดมาตรงนี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะแล้วก็รักษาชีวิตที่สัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีอะไรบ้างคะพี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคลนะคะข้อแรกนะคะ อย่าหมิ่นพระองค์อเมนไหมคะ ไม่หมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนไหมคะหนังสือมัทธิวบอกว่าพระเยซูคริสต์ตรัสว่าถ้าเกิดว่า ต่อว่าพระองค์หมิ่นพระองค์ให้อภัยได้นะแต่ว่าถ้าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถให้อภัยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่ ที่นี่และบนนั้นไม่สามารถที่จะให้อภัยได้อาเมนไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ให้พระองค์ทรงกระทำงานผ่านชีวิตของเรานะคะข้อสองนะคะอย่าดับพระวิญญาณอาเมนไหมคะ พระวิญญาณทำงานของพระองค์เราอย่าดับพระวิญญาณของพระองค์ด้วยความไม่รู้หรือว่าความจำกัดของเรานะคะทูลขอต่อพระองค์เปิดสำหรับพระองค์นะคะพระองค์เป็น very profound นะคะพระองค์ทรงล้ำลึกมากนะคะเพราะฉะนั้นให้เราก้าวไปมากๆขึ้นอีกนะคะในการทรงนำของพระเจ้านะคะและข้อสามนะคะอย่าทำให้พระองค์ทรงเสียพระทัยอาเมนไหมคะเพราะว่าพระองค์ทรงประทับตาเราไว้จนถึงวันแห่งความรอดนะคะพี่น้องรักพระองค์พี่น้องอย่าทำให้พระองค์ทรงเสียพระทัยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังอาเมนไหมคะเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเนื้อหนังนั้นเป็นศัตรูกันอาเมนไหมคะพี่น้องคะเป็นศัตรูกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราทำตามเนื้อหนังก็แสดงว่าวันนั้นเราไม่ได้ตามพระองค์แล้วฉะนั้นเนี่ยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราให้เราเนี่ยได้อยู่ในหนทางของพระองค์กระทำตามที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกอย่างอาเมนไหมคะ ฮาเลลูยาโอเคนะคะสไลด์ต่อไปอันนี้อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยนั้นไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ด้วยแรงแต่โดยพระวิญญาณของเราสรุปมีอะไรบ้างคะในค่ำคืนนี้นะคะ ไปอย่างเร็วเลยนะคะเพื่อจะได้อธิษฐานในช่วงท้ายนะคะพระวิญญาณทรงนำชีวิตของเราอาเมนไหมคะ และทรงเปิดเผยสำแดงให้กับเราทราบนะคะ และก็เป็นผู้ปลอบประโลมหัวใจของเราทูลขอแทนชีวิตของเราด้วยนะคะและทรงอยู่กับเรานะคะตลอดเวลานะคะทรงประทับอยู่ทรงสถิตอยู่ภายในใจและมัดจำชีวิตของเราไว้ว่าเราเป็นของพระองค์เราจะได้รับมรดกได้รับกรรมสิทธิ์ร่วมกับพระองค์ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์อาเมนไหมคะพระองค์ทรงเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเรานะคะเราจะสามารถร้องเรียกพระองค์ว่าพระบิดาได้อาเมนไหมคะ จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะคำถามนะคะท่านปรารถนาจะรับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่คะ ฮาเลลูยาถ้าท่านรับแล้วท่านจะปฏิบัติต่อพระองค์อย่างไรคะ treat กับพระองค์อย่างไรดูแลพระองค์อย่างไรคะ ฮาเลลูยาท่านตอบได้เลยนะคะในความรู้สึกของท่านนะคะจบแล้วค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอาเมนไหมคะฮาเลลูยาถ้าพระเยซูคริสต์ทรงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ สาวกของพระเจ้าเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำงานต่างๆมากมายนะคะทุกสาขาทุกแขนงนะคะเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำทุกอย่างเราก็ต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นกันอาเมนไหมคะในค่ำคืนนี้เราจะอธิษฐานขอรับการเติมเต็มที่มาจากพระองค์ด้วยกันค่ะขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะคะขอทีมนมัสการด้วยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ค่ะ ขอบคุณพระองค์ค่ะ